เรื่องเล่า by LEMON INDY เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ ตอนนั้นผมอายุ 21 ปี ผมหนีออกจากบ้านกับความรู้แค่หมู่สามไปทำงานเองด้วยเหตุผลส่วนตัวเมื่อก่อนบ้านผมอยู่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญ ผมเลยหนีเข้ามาทำงานรับจ้างอยู่ในอำเภอเมืองทำทุกอย่างที่ได้เงินพอประทังชีวิตไปเรื่อยๆ ผมเก็บขวดไปขายบวกกับทำงานเป็นเด็กปั้มแห่งหนึ่ง ทำอยู่ประมาณเกือบ3 ปีก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แล้วก็คิดว่าอยากจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองบ้าง ผมอาศัยอยู่ที่พักคนงานของเฒ่าแก่ปั้ม เขาให้ผมอยู่ฟรีตอนนั้นไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วยความที่ความรู้น้อย ผมเลยไปปรึกษาเฒ่าแก่ ผมก็บอกเขาไปว่าผมเก็บเงินได้ 20,000 แล้วเฒ่าแก่ค่อนข้างมีฐานะเขาเอ็นดู เพราะผมซื่อๆขยันทำงานเฒ่าแก่เขาเลยบอกว่า กูมีแพเหล็กเก่าๆอยู่ลำนึงจะเอาไหม ถ้าเอาไปแล้วก็เอาไปทำมาหากินได้เลย มาเอาน้ำมันจากกูไปขายแล้วค่อยหักเอาก็ได้ คือแพเหล็กหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก มันเป็นเหมือนแท้งเก็บน้ำมันเคลื่อนที่ลักษณะเหมือนแพ ลอยอยู่ในน้ำ เฒ่าแก่ให้แพผมมาฟรีๆ ตอนนั้นดีใจมาก แพไม่ใหญ่มากขนาดประมาณ 40 ตารางเมตร ผมใช้เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งที่ทำงาน เพราะด้านหน้าแพมีหัวจ่ายน้ำมันอยู่หัวหนึ่ง ไว้ใช้ขายน้ำมันให้กับเรือหางยาวกับเรือประมงในแม่น้ำ กลายเป็นว่าผมจะอาศัยอยู่ริมน้ำตลอดเวลา ก็เงินดีพอสมควรจนผมก็พอจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วก็ไปเจอกับเมียผม เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง คบกันได้สักพักเลยชวนกันมาอยู่กินด้วยกัน จนมีลูกชายคนหนึ่ง ตอนนั้นก็เลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานทุกอย่างอยู่บนแพนั้นแหละ แต่ผมยอมรับว่าผมเริ่มมีนิสัยเจ้าชู้ คือจะออกไปเที่ยวคาเฟ่เกือบทุกคืน บ่อยครั้งที่ลูกกับเมียต้องอยู่กันตามลำพัง จนมีอยู่วันหนึ่งผมก็ออกไปเที่ยวตามประสาของผมตอนนั้นลูกชายอายุ5 ขวบได้เด็กมันก็เอาสวิงมาช้อนปลาเล่นตามปกติของมัน แต่พลาดตกน้ำซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม จะมีแค่ไฟจากหน้าแพแค่ดวงเดียวเมียผมได้ยินเสียงก็รีบโดดลงไปช่วยเมียผมเล่าว่าตอนลงไปช่วยมันเห็นเหมือนเส้นผมดำๆดึงขามันไว้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสาหร่ายอะไรสักอย่างก็ได้ เวลากลางคืนมันจะมืดจนแถบมองไม่เห็นอะไรพยายามดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่หลุดต้องขึ้นมาหายใจแล้วดำลงไปดึงใหม่จนพาขึ้นมาได้แล้วเมียผมก็อุ้มพาดบ่าให้น้ำออกผมกลับมาบ้านแบบเมา มาเจอเมียร้องไห้ที่ผมไม่อยู่บ้านเพราะเกือบจะเสียลูกไปแล้วตอนนั้นรู้สึกผิดมากๆทั้งกลัวทั้งโล่งใจที่อย่างน้อยลูกยังไม่เป็นอะไรไป ผมเลยคิดว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้คงไม่เหมาะจะเลี้ยงลูก แต่ก็ยังไม่รวยถึงขั้นจะไปหาซื้อที่บนบกอยู่ได้เลยพยายามสอนลูกว่ายน้ำแทนจนมันก็พอว่ายน้ำได้เวลาผ่านไปไม่นานผมก็กลับไปเที่ยวเสเพลไปวันๆเหมือนเดิมอีกจนกระทั่งวันหนึ่งผมกลับบ้านประมาณเที่ยงคืน ผมไม่ได้เมามากเป็นคนที่ไม่เคยเมาขาดสติจนต้องให้ใครพากลับบ้านวันนั้นขณะกำลังจะเดินไปที่แพ ปกติผมมัดแพกับเสาไว้ริมท่าผมก็เห็นผ้าสีขาวคล้ายชุดผู้หญิงลอยอยู่กลางแม่น้ำห่างจากแพผมอยู่ไม่ไกล พยายามเพ่งมองให้แน่ว่ามันคืออะไรเพราะมันค่อนข้างมืดแต่สีขาวทำให้มันยิ่งดูชัดเจนในความมืดผมสาบานว่าผมเห็นมันเคลื่อนที่ช้าๆไปที่แพตอนนั้นมีแต่ความสงสัยเท่านั้นไม่ได้มีความกลัวใดๆเลยเดินไปเรื่อยๆ จนใกล้จะถึงแพตาของผมจ้องมองผ้าสีขาวนั้นอยู่ตลอดเวลายิ่งผมเข้าใกล้แพเท่าไหร่ดูเหมือนมันจะเคลื่อนที่เข้าไปใกล้แพมากขึ้นเท่านั้นแล้วอยู่ดีๆผ้าขาวๆนั้นก็ลอยเข้ามาใส่หน้าผมอย่างเร็ว แวบสุดท้ายก่อนที่ผมจะหลับตาเพราะตกใจ สาบานว่าเห็นเป็นผู้หญิงผมดำยาวมากๆใส่ชุดสีขาวแล้วก็หายไปผมยังจำได้แม่นไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ลูกเมียฟังเพราะไม่อยากให้คิดมากกันเปล่าๆ แต่หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้น ผมรู้สึกได้ว่าเมียผมเปลี่ยนไป เธอชอบมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นชอบนั่งแต่งหน้าทาปาก รักสวยรักงามผิดปกติ ตั้งแต่อยู่กินกันมาเมียผมไม่เคยอะไรเรื่องพวกนี้เลย บางคืนก็ชอบลุกขึ้นมานั่งทำนู้นทำนี้จุกจิก นั่งหวีผมแล้วก็ดูเหมือลอยลอยถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบลูกก็ไม่ค่อยสนใจ คือผมก็พยายามคิดไปว่าเธออาจจะเครียดที่ผมออกไปเที่ยวบ่อยๆไม่ค่อยได้มาช่วยเลี้ยงลูกจนมีอยู่ครั้งหนึ่งผมกำลังทำงานอยู่เหนื่อยๆลูกผมมันก็ร้องงอแงหิวข้าวผมเลยตะโกนบอกเมียไปว่าเห็นไหมมันหิวข้าวเนี้ย พามันไปกินก่อนสิเมียผมหันมามองแบบตาขว้างมากๆแต่ไม่พูดอะไรสักคำแล้วก็ไม่ยอมพาลูกไปกินข้าวด้วย ผมเลยโมโหเลย ตอนนั้นเลยด่าไปเต็มๆอยู่ดีๆเมียผมลุกขึ้นวิ่งไปตบลูกชายอย่างแรง ตบแบบหน้าหันเลยครับ ผมตกใจจนอึ้งไปเลยเมียผมไม่เคยทำแบบนี้กับลูกมาก่อนเธอเป็นแบบนี้อยู่นานมาก คือแทบจะคุยกันไม่รู้เรื่องพูดก็น้อยไม่ยอมสื่อสารกับผมวันๆเอาแต่นั่งเหม่อลอยส่องกระจกหลูบผมตัวเอง ผมลืมบอกไปว่าช่วงเวลาที่เธอเป็นแบบนี้ ปกติเมียผมเป็นคนรูปร่างเจ้าเนื้อนิดหนึ่งแต่ผอมลงเยอะมากเพราะข้าวปลาไม่ยอมกินแล้วบางคืนผมตื่นมาเห็นเมียนั่งนิ่งๆอยู่ริมเตียงผมกลัวแถบจะฉี่ราด เพราะเหมือนเธอกลายไปเป็นอีกคนแล้วผมเลยไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวแบบเมื่อก่อนเพราะไม่อยากทิ้งลูกเอาไว้ลำพังใจหนึ่งผมคิดจริงๆว่าเธอถูกผีสิงหรือเปล่า หรือเธอแค่เก็บกดที่เคยปล่อยให้เธออยู่บ้านคนเดียวแล้วผมออกไปเที่ยวเสเพลมันก็อาจจะเป็นได้แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้มั่นใจว่าเธอน่าจะถูกผีสิงจริงๆคือวันหนึ่งผมเครียดเรื่องราคาน้ำมันอยู่นาน แล้วเอาจริงๆผมก็เริ่มจะชินที่เห็นเมียเป็นแบบนี้ เป็นอยู่เกือบปีวันนั้นผมไม่รู้นึกยังไงที่พยายามจะทำการบ้านกับเมียคือผมคงเครียดเลยอยากจะระบายก็ขึ้นคร่อมแบบปกติทำได้สักพักเมียผมก็ร้องไห้ แล้วเสียงก็เปลี่ยนไปเลยเหมือนเสียงเด็กแบบร้องไห้แล้วก็พนมมือไหว้ร้องว่าอย่าทำหนูหนูตอนนั้นผมโคตรตกใจหมดอารมณ์สิครับตอนนั้นแล้วเธอก็กรีดดังมากผมพยายามเอามือปิดปาก ไม่ให้เธอกรีดจนเธอเหนื่อยสลบไปเองคือมันอาจจะเหมือนเรื่องตลกแต่ลองนึกว่าเกิดขึ้นจริงๆดูครับไม่ตลกเลยสักนิดผมไม่รู้จะทำไงเลยไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เขารู้จักแม่เฒ่าที่น่าจะช่วยอะไรได้ผมเลยพาเมียผมไปเป็นบ้านไม้เล็กๆแม่เฒ่าเขาก็ถามว่าเมียเป็นอะไรทำไมมันต้าขว้างแบบนั้นผมก็บอกไปเลยว่าไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว แม่เฒ่าแกก็ถามว่าได้ทำบุญไหว้พระบ้างหรือเปล่าคือผมหนีออกจากบ้านมาตัวเปล่าผมเลยไม่เคยคิดถึงเรื่องทำบุญบูชาพระอะไรอยู่ในหัวเลยแม่เฒ่าแกเอาอะไรดำๆสักอย่างที่แกแบกไว้เหมือนยามาป้ายปากผมกับเมีย แล้วก็เอาน้ำมนต์พรมใส่ผมหันไปมองเมียเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร หลังจากวันนั้นผมก็พยายามออกไปทำบุญดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแต่เมียผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่อยู่มาวันหนึ่ง พอดีผมพาลูกไปดูเขาแข่งนกกรงหัวจุกในตลาดเมียผมก็อยู่คนเดียวที่บ้านเพราะชวนแล้วเธอก็นั่งเงียบกลับมาได้ประมาณ 2 ทุ่มกว่า ขณะที่กำลังจะเดินกลับแพผมเห็นเมียผมถือมีดอีโต้เห็นแต่ไกลกำลังเดินมาทางผม ใจผมตกลงไปอยู่ที่ตาตุ้มตอนนั้นผมบอกให้ลูกวิ่งไปหาเจ้ร้านขายของชำแถวนั้นก่อนเลยแล้วเมียผมวิ่งเอาอีโต้มากะจะฟันผมแน่ๆผมพยายามจับแขนเอาไว้แต่ก็พลาดฟันมาโดนต้นขาผมตอนนั้นตาเมียผมแทบจะถลนออกมาจากเบ้า แล้วก็พูดแค่ว่า ไอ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  ผมก็นอนล็อกแขนขาเธอเอาไว้แต่ไม่ไหวจริงๆแรงเยอะมากเลยตัดสินใจปล่อยแล้ววิ่งเลยครับไม่รู้จะทำยังไงจริงๆแถวนั้นก็ไม่มีคนช่วย ผมหันไปดูเมียผมนอนอยู่ที่เดิมไม่ลุกขึ้นมาผมหันไปดูเมียผมนอนอยู่ที่เดิมไม่ลุกขึ้นมา เลยเดินกลับเข้าไปดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเธอนอนนิ่งไปเลยตอนนั้นตกใจมากเพราะคิดว่าผมเผลอล็อกแรงเกินไป เลยกะจะอุ้มพาไปโรงพยาบาลแต่อุ้มได้แป๊บเดียวเธอก็รู้สึกตัวลงมาเดินเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเลยพยายามถามว่าเป็นอะไรเจ็บตรงไหนไหมก็ไม่ตอบเหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้นผมเลยรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆแล้วมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้จักพิธีกรรมอะไรเลยหรือแม้แต่พิธีในวัด จึงมีเพื่อนคนหนึ่งเขาพาไปหาร่างทรงเขาบอกว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีที่มีคนศรัทธากันเยอะมากๆผมเลยตกลงจะพาไปเพราะไม่รู้จะให้ทำยังไงเหมือนกัน พอพาไปปุ๊บพ่อปู่เขาก็บอกเลยว่าเมียพาผีพรายมาด้วย ผมขนลุกสู้เลยตอนนั้นเลยบอกให้พ่อปู่เขาช่วยทีแล้วดูเหมือนพ่อปู่เขาจะรู้ทุกอย่างว่าผมอาศัยอยู่ริมน้ำการงานเป็นยังไงเมียผมเป็นยังไงผมเลยเชื่อสนิทเลยว่าร่างทรงนั้นมีอยู่จริงพ่อปู่เขาบอกว่า ต้องพาไปตรงสถานที่ที่มันอยู่เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กลับไปอยู่ในภพในพมิในสถานที่ของเขาเลยพากันมาที่บ้านผมตอนนั้นมีคนแถวแถวนั้นมาดูกันเต็มแล้วพอดีๆฝนก็ตกลงมาได้ประจวบเหมาะกับเวลาจริงๆพ่อปู่เขาทำพิธีเอาสายสิญจน์มาพันไว้รอบตัวเมียผมแล้วสายสิญจน์อีกด้านหนึ่งก็โยนลงไปในน้ำตอนนั้นนี่เมียผมกรีดร้องจนผมสงสารมากพ่อปู่เขาก็ท่องบทสวดจนจบด้วยการเอาน้ำมนต์ราดตัวเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดี เมียผมที่กรีดร้องอยู่นานเกือบ20 นาทีพอโดนน้ำมนต์ก็เหมือนจะหวีดเฮือกสุดท้ายจนหมดสติไปเลยพอผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ฟื้นขึ้นมาคือรู้สึกได้เลยว่าเขากลับมาเปิดคนเดิมแล้วเมียผมก็เข้ามากอดแล้วก็ร้องไห้พอถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไง เขาก็บอกว่าเขาแทบไม่รู้สึกตัวเลยเหมือนคนไร้วิญญาณอยู่ในภวังค์ แต่ยังไงก็ดีใจแล้วครับที่เขาหายสักทีผมก็กลับมาใช้ชีวิตปกติทุกเช้าเราก็จะไหว้พระแม่คงคาหน้าแพขอให้ช่วยคุ้มครองเราจนเวลาผ่านไปเกือบ2 ปีชีวิตดีขึ้นมากๆแล้วเมียผมก็ท้องลูกคนที่สองเป็นลูกสาว ตอนนั้นเงินเก็บก็เยอะขึ้นผมเลยกะว่าจะหาซื้อที่อยู่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งกว่านี้เลยไปได้ที่ติดริมน้ำใช่ครับริมน้ำเหมือนเดิมเพราะผมไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรแล้วเลยซื้อที่แล้วก็ย้ายไปอยู่ ทำเป็นท่าแล้วก็ขายน้ำมันให้เรือประมงเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มหัวจ่ายเพราะเริ่มขายน้ำมันให้กับเรือลำใหญ่ๆได้แล้วทุกอย่างกำลังไปได้สวยและผมก็เลิกออกไปเที่ยวตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเมียผม ไม่นานเมียก็คลอดลูกชายชื่อกรลูกสาวชื่อเก๋เก๋โตขึ้นมาก็เหมือนเด็กผู้หญิงทั่วๆไป แต่ห้าวๆหน่อยแล้วก็ชอบทะเลาะกับพี่ชายเป็นประจำเมียผมต้องคอยห้ามคอยตีไม่ให้ทะเลาะกันจนวันหนึ่งสองพี่น้องก็เล่นกันอยู่ตามปกติไอกรมันก็ชวนกันปีนขึ้นไปเล่นบนแท้งน้ำมันซึ่งจะมีบันไดลิงแบบเหล็กต่อขึ้นไปสูงประมาณ 3-4 เมตรแล้วกรมันก็ตกลงมาจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง ดีที่ไม่ได้กระแทกเข้ากับหัวไม่งั้นอาจตายไปเลยกรมันก็ฟ้องว่าเก๋เป็นคนถีบมันให้ตกลงมาคือผมก็เข้าใจเด็กมันเล่นกันแล้วเก๋มันก็ออกแนวเด็กห้าวๆเลยแค่เก็บไว้ในใจ จนอยู่มาวันหนึ่งที่บ้านเลี้ยงหนูตะเภาเอาไว้เป็นของลูกชายผมแอบเห็นเก๋เปิดเข้าไปในกรงหนูตะเภาแล้วกำมือเหมือนค้อนแล้วก็ทุบหัวหนูอย่างแรงหนูดิ้นเลยตอนนั้นครั้งแรกไม่เท่าไหร่มันยังจะทุบซ้ำอีก ผมรีบวิ่งเข้าไปห้ามแล้วก็ตีสั่งสอนครับไม่กี่วันต่อมาหนูตัวนั้นก็ตายผมคิดในใจว่าเด็กปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้ตอนนั้นได้แต่โทษตัวเองว่าผมเลี้ยงลูกผิดเลี้ยงลูกไม่ดีหรือยังไงเก๋เป็นเด็กค่อนข้างดื้อมาก สอนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยฟังไม่ใช่ซึมเศร้าไม่พูดกับใครแต่จะเถียงฉอดฉอดเลยละไปโรงเรียนครูประจำชั้นก็มักจะมาฟ้องว่าเก๋ชอบไปเล่นกับคนอื่นแรงจนแม่นักเรียนคนอื่นต้องมาฟ้อง พอกลับมาบ้านก็มาทะเลาะกับพี่ชายมันอีกแล้วบวกกับช่วงนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำมันก็ขายยากขึ้นผมเครียดไปหมดทุกอย่างจนวันหนึ่งผมนั่งตัดบัญชีอยู่ในห้องทำงานตอนดึกๆประมาณเที่ยงคืนน่าจะได้ เห็นเก๋มันเดินออกมาจากห้องนอนแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำห้องทำงานผนังเป็นกระจกบานใหญ่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรสักพักเก๋มันแอบย่องออกไปนอกบ้านแต่ผมทำเป็นมองไม่เห็นก้มหน้าทำงานต่อไป แล้วก็ได้แต่คิดในใจว่าเด็ก5 ขวบมันทำเรื่องแบบนี้ได้แล้วหรอเลยแอบย่องตามออกไปเห็นเก๋มันไปนั่งยองยองอยู่ที่ท่าเรือริมน้ำหน้าบ้านผมแอบดูอยู่ห่างๆก็ดูไม่ออกว่ามันทำอะไรเลยเดินเข้าไปดู เห็นเหมือนหัวคนดำๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำแค่ครึ่งเดียวแล้วก็พลุบลงไปในน้ำและนั้นคือสิ่งที่เก๋มันนั่งดูอยู่ผมเสียวสั้นหลังวาบเลยตอนนั้นคือเย็นไปหอ